ทุกคนวันนี้มาเจอกับช่อง Fatimee Channel นั่นเอง วันนี้เราจะมาทำ challenge ของคลิปนี้ก็คือ จะมาใส่เสื้อที่ให้มันเยอะที่สุด ครั้งแรกของฟาติมีนั่นเอง คือเราจะมาใส่เสื้อที่มันแบบให้มันเยอะเลยอ่ะ คือแบบ แล้วก็ฟาติมีลองดูว่าใส่เสื้อกี่ชั้นกี่ตัวถึงจะทำให้ฟาติมีเนี่ยหายใจไม่ออก และมาดูกันว่าทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะมาเริ่มมาดูกันว่า เสื้อ อะไรมาดูกันว่าฟาติมีใส่เสื้อกี่ชั้น ถึงจะทำให้ฟาติมีหายใจไม่ออก อันนี้คอนเทนต์นี้สำหรับคนที่อายุมากกว่า10 ปีแล้วกัน เพราะว่ามัน จริงๆมันต้อง13 ปี 18 ปีขึ้นไป แต่ว่าอยากจะลองทำคอนเทนต์นี้สักครั้งหนึ่งก็เลยลองมาทำดูว่า ใส่เสื้อเยอะที่สุดเนี่ยมันรู้สึกยังไง แล้วจะดูว่า เสื้อกี่ชั้นที่ทำให้ฟาติมีหายใจไม่ออกและยอมแพ้ ก็ไปที่ลองทำเหมือนเดิมก็ตามช่อง Fatimee Channel ด้วยแล้วกัน ไปกดไลค์ด้วยนะทุกคนกระทืบไลค์เดี๋ยวนี้เลยกระทืบกระทืบกระทืบ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราจะทำยังไงแล้วก็ใส่เสื้อกี่ชั้นทั้งหมดกี่ชั้นที่ทำให้ฟาติมี หายใจไม่ออก ดูเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเยอะเลย
เสื้อผ้าเยอะเลย ไม่เนี่ยดิ
เป็นนี่อะไร นี่อะไร นี่คือเสื้อของเราทั้งหมดนี่ด้วย ทั้งหมดที่ถ่ายมาเนี่ย จะใส่ให้หมดแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่หมดแล้วแต่ว่าเรายังแบบหายใจ ยังได้อยู่ยังออกอยู่ก็จะ
พัส วีมาคริส
ใส่เสื้อตัวนี้เหรอพวกนี้เหรอ
ขุนพล ชุติวัฒน์ชุติบุกไทยานนท์ณัฐกิจภูทัชชัยเดชาวัฒน์อาชีระกรจังที่พีวัสุ
ชุดนักเรียนเลยค่ะ นี่เลย โอเคทุกคน ยินดีไม่กันเราจะไปแล้วกัน
BUS บัตติเวล
เป็นอะไรอ่ะ
BUS บัตติเวลกายาไม่ได้ใส่มาหมดดี
เข้าไปอะไรอ่ะเข้าไปอะไร โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าทุกคน
พัสวี
เริ่มเลย
มาคริสขุนพลชุติวัฒน์ชินติบุกไทยานนท์ณัฐกิจ
อันนี้คือ
ภูทัชชัยเดชาวัฒน์อาชีระกรจังทีพีวัสุ
ตัวที่หนึ่งนะตัวที่หนึ่งตัวที่สอง นี่ตัวที่สองนะ
BUS บัตติเวล BUS บัตติเวล ก็จะมีมาคิสบอลด้วยนะดูใจนะเก็บไว้ใจได้ใช่ไหมที่แล้วก็จะมีวิวสุ
ใส่ไม่ได้อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะใส่เสื้อให้ได้ทั้งหมด10 ตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาถ่ายใหม่เพราะว่า
มาคริส คุณ
ต้องถอดผ้าคลุมเพราะว่าถ้าใส่แบบมีผ้าคลุมอย่างนี้มันใส่ไม่ได้เดี๋ยวขอหยุดคลิปไปดูนะ
ติวัฒน์ชิติบุ ชยานนท์ อนัทเลข 14นี่
มาแล้ว นี่
มึงดูเองเลย
ทุกคน เหนื่อยมาก นี่ทั้งหมด9 ตัวเนี่ยดูมาแล้วอ้วนมากๆเลยทุกคนดูจ้ะ เอ้ยขอคนใหญ่อ่ะ นี่ทั้งหมด 9 ตัวเนี่ยนี่ทั้งหมด9 ตัว นี่ หมด9 ตัว เหลือใส่หมดเลยชุดนอนชุดอะไรใส่หมดเลย แล้วก็ เหนื่อยมากแค่9 ตัวนะ ยังจะตายอ่ะแล้วก็ที่ตัวที่10คือใส่ไม่ไหวแล้วขอใส่9 ตัวก่อนแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆแล้วขอไม่ใส่ได้ไหมคือมัน นี่คือเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ เริ่มจะไม่ไหวแล้ว อันนี้คือ9 ตัว แล้วก็แต่เดี๋ยวกางเกง ฮะ ดูสิเหมือนอ้วนสัก50 โลอ่ะไม่ใช่เลยเหมือนอ้วนเหมือนแบบอ้วน100 โลอ่ะทุกคนดูตา คือใส่เสื้อเยอะ ใส่เสื้อทั้งหมด9 ตัวเหมือนอ้วนทั้งหมด100 กิโล
มึงยังหายใจไม่ออกนี่นะ
ไหวไหม
มึงยังหายใจไม่ออกเลยเด้อ
ดูสิ หายใจไม่ออก แล้วดูกางเกง
จ้าแล้วทำไมอันนี้เหลือสองเพชรทำไมอันนี้เหลือสองอัน
ตกใจหมดเลยต้องวางโทรศัพท์ไว้ ฮะ ไปบอกเอมี่
พี่อยู่
เอ้า
ไม่เป็นไร กะรองเท้าแต่อันนี้ไม่ห้ามอ่ะ
คือว่า ไม่ไหวแล้ว ดูมันจะ หายใจไม่ออกเพราะว่า ใส่ตั้ง9 ตัว จะก้มลงไปเอากางเกงได้ไหมเนี่ย
มาก็เล่นอะไรนี่ไม่ใช่ไม่ที่กูถอดแล้วก็แบบว่าเขาจะถอดอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยว เฮ้ย
อะไรไม่เข้าใจเรียกคอนเทนต์นี้ก่อนอ่ะถือกล้องให้หน่อยดิ
แป๊บนึง
ถือกล้องให้หน่อยไม่ต้องใส่ผ้าคลุมหรอกถือกล้องให้เฉยเฉย อ่ะถือกล้องให้หน่อยไม่ต้องพูดอะไรอันนี้คอนเทนต์นี่มึงจะบอกกันเดี๋ยวเขาทำอาทิตย์หน้า
ฮะคอนเทนต์ที่กูถอดเสื้อจนหมดอันสุดท้ายแอะ ที่เขาถอดกางเกง
ตอนนี้นะ มึงถืออย่างนั้นได้ไหมถือดีดิ ก็คือตัวนี้
อะไรนี่
ดูแล้วก็กางเกงทั้งหมด
ไม่สบายไงปวดแตก
เนี่ย 1 ตัว
วิ่งมึงอ้วนจังเลย
ก็กูใส่ทั้งหมด9 ตัวดู
มาเดี๋ยวเราจะเล่น challenge นี้ที่เราจะต้องถอดเสื้อของกะกะนะคะ ที่เราจะต้องถอดเสื้อของกะกะแล้วก็ กะกะก็ต้องเก็บผ้าคลุมด้วยเก็บผ้าคลุมไว้ข้างในสุดเลยแล้วก็ถอด แล้วก็จนถึงคุณผู้คนจำเสื้อแรกของฟาติมีได้ไหม
ลองทายดูว่าสีอะไรอย่าย้อนกลับไปดูนะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปดู
นี่ชุดนอนนะโอ้โห
มา
เดี๋ยวเราใส่กางเกงก่อนไม่ต้องใส่กางเกงแล้ว เพราะว่าแค่ใส่เสื้อจะตายแล้วใส่กางเกง
ใส่กางเกงก็ไปใส่กางเกง
ไอ้ยา
ใส่กางเกงให้หมดเลยกะเพราะว่ากูจะได้ถอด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 
เฮ้ยเดี๋ยวโทรว่าเดี๋ยวก็เห็นเฟซอย่าเฮีย
ไม่หรอกเดี๋ยวมึงก็ต้องดึงด้วยแหละพอเวลาแบบใกล้ถึงแล้ว
ฟาติมีทำถึงขนาดนี้อย่าลืมกดตามช่อง Fatimee Channel แล้วก็กดกระทืบไลค์ให้ด้วยอะไรกันทำถึงขนาดเนี้ยเกือบตายอ่ะ
หุยหุยหุยแอบดูนั่นนะ
แล้วมันใส่ผ้าคลุมอะไรอ่ะ
พวกคุณเคยพวกคุณจำท่าทางนี้ได้ไหม
เดี๋ยว 2 3 3
1 3 2 1อย่า
4
แล้วเราได้ถอดเสื้อซาซ่าถอดกางเกง
4
3 รอบ
5นี่นะ ใส่ให้หมด แม่งแค่ใส่5ตัวไม่ไหวอ่ะ
อ้วนแน่
กางเก งใส่แค่5ตัวได้ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยวถือก็ให้ดูหน่อยดิ
ต้องให้ครบ9 ตัว
พอแล้วมันไม่ไหวกางเกงไม่มีแล้ว
เพราะว่าเสื้อ เอากางเกงกู
ไม่เอากางเกงมันเหม็น
อ่ะมาเลยนะเดี๋ยวเราจะถอดอะไรก่อน
เดี๋ยวให้ดูอ่ะถือ
โคตรอ้วนเลย
นี่ถือดี
<laughs>
อันนี้คือเสื้อทั้งหมด9ตัว กางเกงหนึ่งเกงหนึ่งเกงหนึ่งเกง
อย่างอ้วนเลย
กางเกงใหญ่ขาใหญ่มากเลย
<laughs> ลงไป
เตะไม่ได้อะเตะมันไม่ได้เท่าไหร่
นี่ดู
อ้าว ไอ้เหี้ย ข้างล่าง
ห้ามโยงข้างล่างห้ามโยงซ้ำเอฟ3
กางเกงอะ
รอบ
5-6 ชั้นได้ นี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยกางเกงขาใหญ่ขนาดเนี้ย โอเค
เราจะเริ่ม challenge นี้แล้วนะ
ฟาติมี คือไม่ไหวแล้วมันไม่หายใจมันไม่หายใจไม่ออกแล้วทุกคนเดี๋ยว
ถอดเลย ถอด
แล้วก็ ทำถึงขนาดนี้ก็อย่าลืมกดตามช่อง Fatimee Channel แล้วก็ กดไลค์ให้ด้วย เหมือนซูโม่เลย โอเค เดี๋ยวให้ฟาติมีมันถอดดูนะแล้วก็นับดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวกันแน่ผมไม่แน่ใจว่ามี 9ตัว 10ตัว
ซา ถอดด้วย
เดี๋ยว
ซาซาซาอย่าพูดอย่าพูด
ฉันถอดกางเกงก็ได้
ซาซา ซาได้เป็นคนถอดกางเกงอ่ะซาซาถอดสอง
ตัวที่หนึ่งนะ
ตัวที่หนึ่ง
อ่ะถอดกางเกง
ซาซาถอดไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวต้อง
อ่ะถอดอ่ะถอดเสื้อ
เสื้อต้อง ให้หมดก่อน
เดี๋ยว
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว กะแค่
ไม่ไหวจริง
กะแค่
ทนไม่ได้ อ่ะ ปล่อยก็จะอ่ะ
ชั้นที่สอง
ตัวที่สองนะโอ้โหไม่ไหวอ่ะจะอ้วกไม่ไหวหายใจไม่ออก
ชั้นที่สองไปเป็นคนที่สามภาษาชนะ
ตัวที่สาม
ชั้นที่สาม
สาม
สาม เอาไหม ชั้นที่สี่
สี่ โอ้โหชิ้นที่สี่นะทุกคน
สี่อะไรนะ
ตัวที่ ห้า
ห้า
โอ้ย
และชั้นที่
ห้า ชิ้นที่หก
หก ชั้นที่6แล้วนะ ชั้นที่
7
7
เห็นผมไหมเนี่ย7นะ
อะไรอ่ะ8
เฮ้ย
ผิดนะ
อันนี้จิกะ
อายาถอดนะคะกางเกงต่อค่ะ
อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนี่ชิ้นสุดท้าย
กางเกงต่อ
จะได้ว่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อที่ฟรีมีใส่ตัวแรกก่อนที่มาใส่พวกนี้
ใครเดาถูกใครเดาถูกบ้าง
ใครถูกโทรมาเดี๋ยวให้5,000 บาทหยอกหยอกหยอกไม่มีเงิน5,000
กางเกง
ตัวที่1ตัวที่2 3 ตัวที่4สุดท้ายแล้วถอยให้กูด้วยดิ
เอา
เนี่ย อันเด้ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ถอดให้หน่อย ถอดอุ้ยโดนหัวเน้นๆ
ต่อไปฟาติยะจะทำเหมือนฟาติมีบ้างนะคะ
ไม่ไหว จะบ้าตายหายใจไม่ออกคอนเทนต์เนี่ยทุกคนอย่าหาทำนะมันอันตรายกับเด็กๆมากๆเลย อย่างไหนยะ อย่างนี้ คือมันอันตรายขนาดฟาติมีอายุเกิน10 ปีแล้วมันยังไม่ไหวจริงคนในนี้แนะนำนะ11 ปีขึ้นไป11 ไม่ใช่11 ปีขึ้นไป18 ปี ทำได้แล้ว อย่าลืมติดตามช่อง Fatimee Channel กระทืบไลค์ให้ด้วยนะแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ ก็อย่าลืมไปดูด้วยกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกในคลิปเลยฟาติมีอยากให้ทุกคนได้รู้ฟื้นถึงความทรงจำในวัยเด็ก นั่นคือเกมทดสอบวิชาชีวิตเอง โอเคทุกคนไปดูในคลิปที่แล้วเลยนะว่าอยาก รายละเอียดคืออะไรอะไรในเกมอะไรถ้าอยากรู้ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้เลย ส่วนคลิปนี้ ไม่ไหว ขอลาก่อนเพราะว่า1 2ขอตัวไปหายใจแป๊บหนึ่งแล้วก็ขอตัวไปเก็บเสื้อผ้าพับเสื้อผ้าก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอเค ไว้เจอคลิปนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปใหม่อย่าลืมกดตามช่อง Fatimee Channel แล้วก็กระทืบไลค์ด้วยแล้วกัน บ๊ายบายค่ะ